สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่วัดพรหมสุวรรณอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราที่เราเห็นนี่เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถ ด้านซ้ายมือผมเป็นศาลาธรรมสังเวช มีหอระฆัง นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นรูปปั้นนะครับ หลวงพ่อสด และ หลวงพ่ออู่ทองสำริด ขณะนี้กำลังก่อสร้างหลังคามุงด้านนี้นะครับ อ้าวเจอทหารมาทำบุญนะครับ ตรงนี้เป็นวิหาร อดีตเจ้าอาวาสรูปปั้นนะครับแล้วรูปหลวงพ่อโสธร เป็นวิหารนะครับบริเวณนี้นะครับ แล้วพามาดูนะครับ ด้านใน อันนี้เรือ เป็นเรือขุดของ เอ่อ ไม้ตะเคียน นะครับมีพญานาคมีท้าวเวสสุวรรณเขียวกับสีแดงนะครับ มีไก่ ครับ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย เป็นรูปปั้นแล้วก็หลวงพ่อปากแดง เห็นไหมครับ เป็นหลวงพ่อเก่าแก่ของวัดเลยนะครับ ปากทาสีแดงอายุประมาณร้อยกว่าปีสร้างโดยปูนนะครับ ด้านหลังเป็นศาลา อเนกประสงค์ นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับไอ้ไข่นะครับ เพิ่งมาประดิษฐานที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม นะครับเห็นไหมครับ เสื้อทหารเต็มไปหมดเลย เสื้อทหารน้ำแดงแว่นดำฮะเงินข้างบนนะครับเหน็บเอวไอ้ไข่เลยนะครับ เห็นมีคนบอกว่าแบงค์ร้อยหายไปนะครับ เมื่อก่อนมีแบงค์ร้อยเหน็บอยู่ข้างบน แล้วก็มีขาดไม่ได้เลยคือเสี่ยงโชคครับ ที่นี่ใช้ระบบนี่ผมจะถ่ายให้ดู ใช้ล้วงในนี้นะครับ นี่ในไหนี้ จะมีเลขนะครับใครมาแต่ละคนก็จะล้วงเอาจะมีเลขเห็นไหมฮะ นี่เลขศูนย์เลข หกเนี่ยแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอา เมื่อถูกเขาก็จะมาแก้บนโดยประทัด นะ ผมจะพาไปดูพระวัตถุมงคลตรงนี้นะตรงนี้มีไอ้ไข่ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท ไอ้ไข่เป็นรูป ทองเหลือง แหวน พระและที่ขาดไม่ได้อย่างคือ
ธูปครับ
ธูป
ธูปไข่ไข่ครับ
ธูปไอ้ไข่จุดแล้วมีเลขออกมานะครับ แล้วก็วัตถุมงคล แต่ที่ผมชอบนะครับ พระนะครับ มีอะไรบ้างครับเนี่ย ขุนแผนพระปิดตา สมเด็จ แต่ที่แปลกที่สุดก็คือ เห็นไหมครับ เหมือนพระธาตุขึ้นมาเลยนะครับ แต่ละองค์นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ย ไม่เหมือนกับทั่วๆไป นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเชิญนะครับขอบคุณครับ